มอง <laughs> ถนัดด้วยไหม นั่งถนัดไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ถนัด
ไม่ค่ะ
เคยนั่งอย่างนี้ไหม
มัน นั่งข้างนี้ค่ะ นั่งอีกข้าง
อ๋อ
อันนี้
ค่ะ
อันนี้มันนั่งอีกข้างค่ะ
อ๋อ อ่ะ นั่ง นั่งให้ถนัดสิคะ
โอเคแบบนี้เนี่ยค่ะ
เนาะ
จะ
โอเค เคยมานั่งเล่นอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ใกล้ๆต้น
ไม่ค่ะ
หรือว่าไม่มีเวลา
มันไปทั่วสวนนะคะ
<laughs>
<laughs> มันไปทั่วสวน <laughs> คนเดียว
จะ จะไม่มีโมเมนต์ที่ว่าต้องมานั่งสักหน่อยใช่ไหมแต่ความสุขก็คือได้เห็นผักโต
ไม่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีความสุขมาก อยู่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เนาะ น้องเขาก็อารมณ์ดีแจ่มใสนะเขามองค่ะ
ค่ะ
มอง มองดอกไหนเนี่ย
<laughs>
<laughs> พี่มีกี่ดอกก็มีดอกเดียวนะ
มีการถามว่า
เออ
มองทำไมมีคำถามอะไรเหรอ
มันก็แบบเหมือน
<laughs> หนู
เหมือนมี มีอะไรที่
ไม่ค่ะหนูยินดีปรีดาค่ะ
ที่ติดใจ
ยินดีปรีดา
และอยากจะถามพี่และไม่กล้าถาม
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่ใช่ไหม แต่ยินดีที่พี่มาในวันนี้
ไม่มีค่ะ ยินดีใช่ค่ะ ดีใจมากๆแบบ
ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ ถามมาเมื่อเช้า
ไม่ไม่ไม่ได้คิดนานเลยค่ะ ที่ว่าจะต้อนรับพี่
ค่ะ
<laughs> มันก็เลยมันก็เลยตื่นเต้นอะถ้าเป็นอาทิตย์ล่วงหน้ามันก็นั่น <laughs> จะไปอีกอย่างอันนี้โอ้
แต่ดีมากเลยแต่ว่าเราเคยเห็นกันแล้วที่วัดไทย
ตื่นเต้น ค่ะ ใช่ค่ะ
วัดพุทธวิหารใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็จากที่ว่าแต่ทราบใช่ไหมว่าพี่ทำอะไรในลักษณะอย่างนี้ มาสัมภาษณ์เอ่ย
ใช่
มาอัปเดตเอ่ยอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะหนูติดตามพี่มาตลอดอยู่ค่ะ
แต่ แต่เราไม่ได้เป็นเพื่อนที่
เห็น
Facebook กัน
ไม่ได้เป็นเหรอคะ
ค่ะ ไม่เป็นไร เป็นได้
<laughs>
<laughs> เรามาอันนี้กันดีกว่านะคะ
โอเค
ก็คือว่านี่ความจริงแล้ว ได้ตามที่พี่ใจปรารถนาเลยนะ เพราะว่าเมื่อไม่กี่วันมานี่เอง โอ้ก็อาทิตย์นึงแล้วที่ไปสวนคุณทิพย์อะที่เบนเยียม
ค่ะ จ้ะ
ตอนนี้พี่กำลังทำคลิปเขาอยู่อะไรต่ออะไรโพสต์คลิปแล้วก็โพสต์รูป
ค่ะ
แล้วก็มีต้นกระหล่ำที่ของของเขานี่ก็มี
ใหญ่มากไอ้นั่นยิ่งใหญ่
โอ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้คะ
<laughs> ใหญ่ ค่ะ ไอ้ผักพวกนี้เขาจะชอบอากาศที่นี่มากนะคะ
และพันธุ์ของไทย
พันธุ์ที่นี่ค่ะ พันธุ์ที่นี่ เนี่ย เราซื้อเราซื้อต้นมันมาแล้วก็มาปลูกไว้
โอ้ยใหญ่ทุกต้นเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วเรากินก็แค่ เป็นหัวแค่นั้นเอง
ใหญ่มากพูดถึงอะมัน หัวเดียวเนี่ย เราผัดได้หม้อเบ้อเริ่มเลย ได้กระทะใหญ่
อ๋อ
พันธุ์ของเมืองไทยอะค่ะ
ค่ะ นั่นแหละพี่ว่าว่าพี่ไปสวนเขาตั้งหลายครั้งแล้ว แล้วเขาก็ต้นใหญ่อย่างนี้เลยนะ โอ้ยแบบ
ค่ะของแกผักใหญ่มาก
บาน ใช่ พี่ก็บอกว่าทำไมเราไม่ เอ่อ เอามาสักหัวหนึ่ง
ค่ะ
นะ เล่นมีด
<laughs>
<laughs> ไม่พูดแล้วมันอยู่ในมือมันก็เลยไปเลยเอาวางเอาวาง
ค่ะ
ก็ว่าเออทำไมเราไม่ตัดมาสักหัวหนึ่งเนาะเอามากินแล้วเอามาผัดหรืออะไรยังไงก็อยากจะรู้ว่ารสชาติของ เนี่ยที่มันเป็นหัวจริงๆเนี่ยอะไรยังไง แล้ววันนี้พี่ไม่เคยคิดเลยนะว่าสวนหนูจะมี แต่หนูก็มีอ่ะ
ค่ะหนูลองทดลองปลูกค่ะ
ใช่ไหมคะ
เนี่ยปลูกจะปลูกถี่มากเลยปกติมันจะต้องปลูกห่างกันนี้
ค่ะ
ค่ะเพาะเยอะแล้วทีนี้ที่เหลือก็ใส่ กระถางแจกเพื่อนมั่งอะไรมั่ง
ใช่ความจริงเมื่อกี้เราตัดละสองหัว
ค่ะ ค่ะ
หายไปไหนแล้วคะอยู่ตรงโน้นอ่ะโอเคไม่เป็นไรนั่งแล้วนั่งเลย
อือฮึ ค่ะ
<laughs> อยากจะขอตัดบ้าง
ได้ค่ะ
เนาะว่าว่าอะไรยังไงความจริงแล้วพี่
ตามสบายเลยค่ะ
มีผักหลายอย่างมากที่ไม่เคยเห็นต้นมันจริงๆได้แต่กินและอันเนี้ยเนี่ยจริงๆแล้วของโปรดพี่เลย
อ้อ ค่ะ ค่ะ
นะเอามาผัดก็ได้แกงก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วมาทำสลัดก็ได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ทำได้หลากหลายเมนูแกงส้ม
ใบ ใช่อร่อยด้วยล่าสุดพี่ก็แกงส้มแกงผักปลังแล้วก็ใส่อันนี้ผสมแล้วน้ำมันจะหวาน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ความจริงแล้วใบอย่างเงี้ยเขาก็ไม่กินกันเนาะ
ไม่กินค่ะหนูเอาไปให้ไก่ให้แพะให้แกะคุณลุงค่ะ
เพราะว่ามันหนา
ใช่ค่ะมัน
แต่ถ้าเราจะกินมันได้ได้ไหม พี่บิได้ไหมลองดูซิว่า
ได้ค่ะเพราะว่า
มันกรอบอยู่นะ
หนูไม่ทราบมันน่าจะได้แต่มันจะจะมัน
หยาบเนาะ
จะหยาบไปไหมล่ะ
ค่ะโอเคดังนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เห็นแล้วนะคะว่าข้างล่างมันเป็นหูใบมันเยอะมากเลย
อืม ค่ะ
เป็นพืชที่มีใบเยอะ
ค่ะ
เพื่อที่จะเอาแค่หัว
ค่ะ
ตรงนี้แค่นั้นเอง
<chuckles>
อ๋อปกป้องหน้าดูเลยที่จะต้องตัดตรงนี้มั้งคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะระวัง
โอ้โห แอนแอน โอ้ยไม่มีแรงเลยค่ะ
ระวังนะ มันแข็งมากว่ามัน
แล้วต้องโอ้
อ่า
แอนแอนแอนโอ้โหนี่ตัดแบบราชินีควีน
<chuckles> สวยเนาะสวยงามมากเลย
ว้าว สวยมากเลยอะค่ะอันนี้เราทิ้งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะปกติที่เวลาเขาขายเขาก็จะทิ้งตรงนี้แล้วมันก็ยังมีอีก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก้านหนึ่ง แล้วก็หูเสียดายจังเลยโอ้สวยนะ
ค่ะสวยเอาไปใส่กับข้าว
อ๋อ ใช่เอาไปตกแต่งประดับได้เลย
ไปแต่งจานนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอันนี้อันนี้ความจริงก็ยังได้อยู่นะเพราะว่าเวลาที่เราเห็นที่เขาขายเนี่ยก็มีจะแค่ล้วนๆเท่านี้เอง
ได้ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อันนี้เราไปใส่แกงเอาไปผัดด้วยก็ได้ มันก็เหมือนกับแบบใบ เอ่อคะน้าอะไรอย่างนั้นเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ แกงส้มก็น่าจะได้เพราะว่าต้ม
อืม
ไอ้จับฉ่ายอะ
โอ้ยแล้วมีน้ำเยอะเลย โอ้ยอัศจรรย์นะธรรมชาติจริงๆเลย
อืม
ว้าวใบก็ใหญ่อ่ะรบกวนช่วยถือไว้ แล้วในนี้ มันก็เหมือนกับกะหล่ำปลีทั่วๆไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ พี่ขอหั่นกลางได้ไหม
ได้ค่ะได้ค่ะตามสบาย ระวังมือนะคะ มี ดูมันกรอบเห็นไหม นะเสียง
ว้าว นะอยากให้เห็นกันระวังมือนะ
โอเค
นิ้วนิ้วอย่าเอามานะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะคะ
เนี่ย
หนึ่งสอง นี่ค่ะ
อือหือ
ว้าว ดูสิ
<laughs> หวานหอมกรอบมาก
นะคุณภาพเยี่ยมเลยนะ
ใช่ค่ะ
หวานหอมกรอบมาก
หวานหวานหอมกรอบมาก
เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราชิม
หนูกินแล้วค่ะหนูไม่ชิม
อ่า <laughs> กินแล้วใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าจะกินผักเฉยๆมันก็ได้นะ
ได้ค่ะ
ค่ะใช่
ผักปลอดสารเราไม่ได้ใส่
อืม
สารพิษอะไร
อืม
ไม่มีกลิ่นเห็นไหมปกติที่เมืองไทยอ่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นกลิ่นกลิ่นยังไงไม่รู้เป็น
ค่ะ
อันนี้ไม่มีกลิ่นนะมันคนละ
อืม กรอบหวานอืมสดสดเลย
ค่ะ ค่ะ
สดกว่านี้ไม่มีแล้ว และดูสิคะเพื่อสิ่งนี้สิ่งเดียวหนึ่งลูกเนี่ยนะ
<laughs>
แต่ว่าใบเขาแล้วก็ออกมาจากตรงนี้เลยแค่หัวเดียว
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด อันนี้ถ้าทานเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะเอาไปต้มยิ่งแบบแกงจืดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้น้ำซุปหวาน
ค่ะ จ้ะ แกงจืด
ที่มี ขออนุญาตลาก อืมดูสิเห็นไหมน่ารักนะคะเมื่อตะกี้นี้ อันนี้ก็กินดิบก็ได้นะรู้ไหม
เหรอคะ
กินดิบได้
อืม
หวานอร่อยด้วยเอาลองลอง
หนูไม่เคยกินอ่ะ
อ่าใช่เพราะว่าไปสวนคุณทิพย์คุณทิพย์บอกมัน ทานดิบได้คุณลองสิพี่ก็บอกไม่เคยได้ยินว่าใครเขา
อ่า อื
มะเขือยาวเป็นยังไงบ้าง
ม อืม
อร่อยไหม
อืมหนูกินก่อน
<laughs> โอ้โห หนูกินเลยเพราะอันนี้ก็คือผักของสวนหนู
อืม อืม
อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ มันหวาน
ค่ะ
มันหวาน
หวาน
ค่ะ
นุ่ม นิ่ม ค่ะพี่ก็ และนี่ เรากินอยู่แล้วใช่ไหมดิบ
ค่ะ อันนี้กินอยู่แล้วแต่อันนี้ไม่เคยกินค่ะ
ๆค่ะไม่เคย
แต่หวานหวาน
จ้ะโอเค
อืม
ทีนี้ว่า หนูอยู่ที่เนี่ย คนเหนือเขากินปลาร้ากันไหม แน่เนี่ย
ขาดไม่ได้ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยพี่ก็ว่าเอ๊ะคนเหนือเขาส่วนมากจะปรุงอาหารแบบอย่างอื่น
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนกับคนอีสานที่เขาจะแบบ ทานปลาร้าเป็นหลัก แต่ว่าขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้ค่ะปลาร้าเป็นหลักเหมือนกันค่ะ
แล้วแล้วแล้วหนูหาซื้อได้ยังไงคะปลาร้าหรือว่าทำเอง
ก็
น้ำปลาร้า
ส่วนมากเพื่อนจะเอามาให้อะ
ใช่ไหมแต่ชอบมากเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
และตอนนี้มีติดบ้านไว้ไหม
มีอยู่ค่ะ
อ่ามีอยู่แต่ไม่เป็นไรก็จะให้ดูนี่คือน้ำปลาร้า
ค่ะ จ้ะ โอ้โห
ค่ะ เออเหอะนี่คือน้ำลายไหลใช่ไหมน้ำลายไหลโอเคถ้ามีแล้วก็ไม่ให้อ่า
โอ้โห โอเค
ใจร้ายใจร้ายนะแต่ทีนี้ พี่ไปสวนของ เอ่อ คุณทิพย์อะค่ะเขาก็ขายน้ำพริก เนี่ยค่ะน้ำพริกอันนี้ก็เป็นน้ำพริกอันนี้พี่ยังไม่ได้เปิดเลยนะ
อืม
ลองดูสิคะชอบไหมถ้าชอบอันนี้ให้ได้
โอ้โห
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่าน่าจะอร่อยไหมแต่ที่พี่ซื้อมาอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริกเขยลาว อันนี้มันน้ำพริกปลาร้า
ค่ะ
บองใช่ไหมคะ
ปลาร้าบอง
และอันนี้พี่ชอบเลย เป็นรสของพี่เลยอาจจะเผ็ดหน่อยนึงเวลาที่เราแบบ เอ่อกินกับผักเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งว่าถ้ามีข้าวด้วยมีไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ลดความเผ็ดได้หน่อยแล้วมันก็จะอร่อยค่ะ
ค่ะ อืม
ไหนลองซิ
ชวนท่านผู้ชมมาทานมาจิ้มน้ำพริกด้วยกันไหมคะ
ใช่ใช่
จิ้มจิ้มแจ่วด้วยกันไหมคะ
ใช่ชวนได้จิ้มได้แต่รสชาติเขาก็ไม่ได้จะชิมอะ
นะคะ ไม่เราให้รสชาติอื้อกลิ่นหอมอ่ะอืมหอมน้ำน้ำน้ำจิ้มน้ำพริกเนี่ย ไปทะลุจอไหมคะ
ทะลุเลยนะตอนเนี้ยเอ้ยเปียกเลยนะ
ทะทะลุจอท่านผู้ชมไหมคะ อืม
ยังไม่พอ
เอาไม่ใช่เหรอ
อ่ะพี่ถือลองชิมสิคะไหนบอกว่าจะห้าสิบปีแล้วยังไม่เคยทานมะเขือยาว
ใช่ค่ะ
และนี่ผลงานของตัวเอง
กินแบบ
แอนแอนแอน
กินแบบไม่ไม่ต้องล้างกันเลยนะเด็ดมาจากสวนก็กินกันเลยนะไม่ต้อง เอานะ
ไม่เป็นไรค่ะเสียงไม่เป็นไร
อืม
อร่อยใช่ไหมเอาจะโชว์ใช่ไหมนะคะปล่อยนะปล่อยแล้วปล่อยแล้วนะอ่ะจะโชว์อะไรคะ
จะโชว์ค่ะ จ้ะ
โชว์ว่าอร่อยใช่ไหม
ปลาร้าปลาร้าสับ แล้วก็ มะเขือ แบบ
อร่อยมากใช่ไหม
อร่อยมากกลมกล่อมค่ะปลาร้าสับออร่อย
ค่ะ
เข้มข้นหนู <laughs> หนูจะไม่หยุดนะเนี่ย
อร่อยมากเลยใช่ไหมเพราะว่ามันแบบเซอร์ไพรส์มากเลยใช่ไหม่โอ้ยนี่ดีมากเลย
ค่ะ ใช อืม
ค่ะ
เอาพี่ปิยา
ค่ะถ้างั้นหนูไปเปิดอันนี้ให้พี่สิคะพี่ก็อยากจะชิมเหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไง
โอเค
ค่ะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดไอ้นั้นให้ลูกด้วยไป นั่งมุมสวยอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เหมือนเรามาปิกนิกกันเหมือนกันนะ
นะ
ใกล้ต้นกะหล่ำปลีมีที่ไหนอะคะ <laughs> มีที่นี่ที่เดียวนะเออ
กะหล่ำปีไทยนะคะ
กะหล่ำปลีไทยด้วยแล้วเมล็ดพันธุ์ก็จากเมืองไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ของเมืองไทยค่ะ
อืม เนาะอ่ะทีนี้ชิมเนี่ยค่ะที่พี่เอามาอีกกระปุกหนึ่งแล้วพี่ยังไม่ได้เปิดชิมเหมือนกัน ว่ารสชาติเป็นยังไง ลองชิมสิคะ
อืม หอม
หนูชิมเลยจะเอา จะเอาเอ่อมะเขือยาว หรือจะเอากะหล่ำปลีหรือจะเอามะเขือเปราะ
แค่ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วค่ะ
เอาอะไรคะ เป็นประธานให้เปิด ตัดริบบิ้นเอาอะไรโอ้ยคิดมากจังเลย
ก็ เอาเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
เอามะเขือก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ใจอยากกินอันนี้ใช่ไหมติดใจเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใช่ค่ะติดยังยังติดใจเพราะว่า ห้าสิบปีแล้วเพิ่งได้กินโอ้โหเพิ่งโค
ได้ชิมใช่ไหม
ค้นพบสูตรใหม่
พี่มีมีดด้วยนะ และพี่ก็มีช้อนด้วยนะ
เตรียมผง
ครั้งแรกจะเอาข้าวมาแล้วแต่แบบเออมันเกินไปอย่าช้อนพี่ก็มีนะนี่นี่นี่แล้ว
พี่ปิยาไม่ไม่ไม่
ค่ะ
ไม่ชิมหน่อยเหรอคะ
ชิมอยากให้หนูชิมก่อนเพราะพี่ได้ชิมแล้วไงแต่อันนี้เดี๋ยวพี่ชิมด้วยพี่ขอเอากะหล่ำปลีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้หั่นไหนไม่มี
อือ
นี่ค่ะจะชิมอันนี้ มีเพื่อนมาเยี่ยมเลยนะคะพอเปิดกระปุกปุ๊บมาเลยไม่ได้เชิญเลยนะน่ะ
หอม หอมมาก
อืมหอมใช่ไหมหอมปลาร้า
อืมข้าวสวยร้อนๆเนาะ
มีไหม
มีมีข้าวค่ะ
ข้าว มีข้าวจริงๆเหรอ
รับไหมคะ มีข้าวค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราอัดให้เสร็จก่อนถ้าอย่างนั้น
อ๋อ โอเค
<laughs> ไม่งั้นแล้ว ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวจะไม่เสร็จ
มีข้าวค่ะ
ใช่ไหม
มีปลาทูด้วยค่ะ
อ่ะอ่ะตักนิดนึงอันอันนี้กระปุกอันนี้ใช่ป่ะ
มีปลาทูทอด ใช่ค่ะ
ค่ะ อืมทำให้มันยากทำไมเดี๋ยว
อืม
ว้าวว้า
น้ำลายหนูไหล
อ่ะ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 ให้ให้ให้หนูแล้วกันพี่ยังมีอีกคำหนึ่งอ่ะให้หนูแล้วกัน
หนู ขอบคุณค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอ้ดู
เจ้าของสวน อืม
เป็นแบบ สัญชาตญาณคุณแม่ที่แท้จริงเลยเนาะ จะเอาเข้าปากอยู่แล้วลูกทัก <laughs> อยู่ในลูกโอ้
ใช่ลูกต้องกินก่อน
สุดยอด สุดยอด
สามีก็ต้องทานก่อนแล้วเราทีหลัง
อืม
นั่นแหละมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอุ้ยแต่อันเนี้ยเผ็ดมากกว่าอันนี้นะ
ใช่ค่ะอันนี้รสเผ็ดค่ะเข้มข้นเผ็ดกว่าอันนี้อันนี้จะนุ่มนวลไปอีกแบบ
เผ็ด ใช่ ค่ะ
อันนี้รสชาติพอดีค่ะไม่เผ็ด
อันนี้นี่ ถูกใจพี่
ค่ะ
ถึงแม้จะเผ็ดเวลาที่เรากินจิ้มอย่างนี้ มันเผ็ดแต่ทางนั้นทางนี้ก็มีปลาร้าที่พี่แบบหมายใจไว้เลยว่าน้ำพริกปลาร้าสับต้องต้องคล้ายๆอะไรอย่างนี้
หนูก็ชอบรสนี้ค่ะ
ใช่ไหม
จ้ะอันนี้แต่มัน
อืม
มันเข้มข้นแต่ของหนูมันนั่นไปมันเผ็ดไป
มันจะเผ็ดมากไปหน่อยแต่ก็สำหรับคนที่เขาชอบเผ็ดเขาก็อร่อยนะ
ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะอันนี้ลองลอง มันปนกันแล้วใช่ไหมคะ อ่าลองสิให้พี่นิดนึงเอาตักใส่นี่เลยแล้วดูสิเราเตรียมมาทุกอย่างนะคะ
สุดยอดมากมืออาชีพนะ
อืม อืมอืม
มันหวานเนาะแล้วก็อื้อหือคู่กันมากเลย
อืม
เนี่ยหนูกินแบบเนี้ยได้ตลอดเลยหนูไม่ต้อง เป็นอาหารที่เลิศรสเลยหนูไม่ต้องกินไก่กินหมูกินอะไรเลย
ไม่ต้องไปภัตตาคารร้านอาหารหรูๆเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม เอาไปต้มก็ได้นะ ผักก็จะอ่อนหน่อยนึงแล้วมาจิ้มแล้วไข่ต้มเนาะปลาทอดเนาะ
ต้มค่ะ ค่ะ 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 อือหือ
อ่ะเราหยุดอัดกันดีกว่าค่ะ
<laughs> เราไปกินข้าวกันดีกว่า
ใช่ใช่เนี่ยนะคะเนาะโอ้โหยคิดอะไรก็ได้สมความประสงค์และไม่เคยคิด อย่างที่บอกเมื่อตะกี้ว่าที่สวนหนูจะมีกะหล่ำปลีขอบคุณจริงๆค่ะ
หนูตั้งใจปลูก ไว้ให้ทุกๆท่านพี่ๆเพื่อนๆที่มาที่สวนน้องอลิสค่ะ ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำธุรกิจกับกะหล่ำแต่เป็นของขวัญของกำนันเล็กๆน้อยๆจากหนูค่ะ
ค่ะ พูดง่ายๆคือแจกฟรี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้าว เฮ้ยได้แล้วลูกนึง <laughs> อันอันนี้เป็นในส่วนที่ตัดให้ดู
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ยังมีรู้สึกว่าทุกหัวจะตัดได้ทั้งนั้นเลย ใช่ไหมคะหรือว่าบาง
มันมัน
บางบางอันก็ยังไม่
ค่ะยังรออีกค่ะ
แก่อ๋อค่ะ
ค่ะ แต่ว่ามันส่วนมากก็จะตัดได้แล้วทุกหัวค่ะ
ค่ะ
มันมันอายุมันนานแล้ว
เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้สวนที่เมืองอบ
อบดำค่ะ
ดำอบดำถ้าเผื่อว่าลงมาจากทางด่วนเนี่ยมันก็จะใกล้ใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อกี้พี่มาก็ก็จะว่าใกล้ไหมแต่มันก็หาเจอค่ะแต่มันก็ทางมันจะเล็กแล้วก็ซอกแซกหน่อยนึง
ค่ะ ชมทุ่งหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นจะต้องมาติดกับทางด่วนงั้นศึกษาเส้นทางนิดนึงแล้วมันก็จะง่ายแล้วพอมาถึงตรงนี้ก็สะดวกแล้วอยากจะชมด้วยว่าที่จอดรถ
ค่ะ
professional มาก
ค่ะ เจ้าของเขาทำไว้โดยเฉพาะค่ะ
แล้วสวนก่อนนี้เขาเป็นอะไรอะคะ
น่าจะปลูกพวกดอกไม้ค่ะ ส่วนก่อนที่หน้าหนูของหนูนี่คือเป็นอัน foster planter in
อ๋อ
garden planter
ค่ะเป็นดอกไม้แล้วเรามาเช่าต่อเขา
so ใช่ค่ะเป็นดอกไม้ ค่ะ
และตอนนี้นี่ความจริงก็ทำมาแล้วพูดถึงระยะเวลาสั้นมากและได้ผลงานอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดจะทำต่อไปไหม
ทำต่อแน่นอนที่สุดค่ะ
ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะค่ะ
อยากจะพัฒนาให้มันมีคุณภาพมากกว่านี้
แล้วตอนนี้พอใจไหมคะถึงตอนนี้ครั้งแรก
พอใจ พอใจมากค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยหรือเปล่าที่ทำสวนลักษณะแบบนี้
ค่ะ เป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ อยู่เมืองไทยก็ทำนิดๆหน่อยๆแค่พอกินในครอบครัวค่ะ
และทำไมถึงอยากมีสวนผัก
ก็เลย อืม มาค้นพบตัวเองว่ามันชอบอะค่ะ มันเป็น
ค่ะ
เหมือนเราอยู่ได้ได้ได้อยู่กับผัก เรากินอาหารที่เราทำเอง ผักเราปลูกเอง เรา นึกถึงสุขภาพเราอะ
อืม
เราไม่ต้องไป ใช้ยงใช้ยาอะไรใส่ผัก
ร้อนเนอะ <laughs> แดดดีมากเลยค่ะเดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าอีก เพราะฉะนั้นในตอนนี้เดี๋ยวพี่ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะจะ เห็นนะคะและช่วยบอกข้อมูลนิดนึงเพราะว่าพี่พรบอกว่าหนูทำเห็ดด้วยปลูกเห็ดใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปอีกมุมหนึ่ง
อ๋อ ใช่ค่ะ ค่ะ โอเค
ก็แล้วกันนะคะมาดูว่าน้องเขาปลูก
ได้ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เห็ดอะไรและมีลักษณะท่าทางอย่างไรนะคะ อืมคนละใบกันแดดนะ
ของหนูหนูไม่เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ไหมทรหดอดทนจริงๆเลยเพราะฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็ให้ได้เห็นแล้วนะคะว่าต้นกะหล่ำปีพันธุ์จากเมืองไทยหน้าตารสชาติยังไงนะคะแล้วก็
ค่ะ ตัดนี่เพลาะมากเลยนะ เพลาะ
นะคะ
กรอบไหม
กรอบสิกรอบมากเลยกรอบสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่ะหนูไม่อยากไปใช่ไหมไม่อยากย้ายที่ใช่ไหมมองแต่กระปุกตรงนี้
ไม่
ให้ไว้เลยค่ะ
ไม่ ขอบคุณมาก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวฝาไปไหน
เราย้ายหนูว่า เรา
ใช่
หนูว่าเราย้ายไปดีกว่าเพราะว่าพี่จะร้อนค่ะ
เออไม่เป็นไรค่ะก็ได้วิตามินบ้างก็ดีเหมือนกัน เนาะ
อืม
ฝาโอ้นี่รู้ด้วยนะว่าฝาอยู่ไหน
พี่ปิยาจะร้อน
ค่ะ เพราะงั้นพี่ให้ กระปุกนี้ ที่พี่เองก็ชอบที่พี่เองก็ว่าอร่อยเหมือนกันนะเออให้กับน้องแพรไว้กันแล้วกันก็
ขอบพระคุณมากมากค่ะ รักกันจริงๆเลยเนาะถ้าไม่รักจริงนี่ไม่ให้ของรักของห่วงนะ
ขอบคุณ หนูตัดใจเลยนะเออไม่หรอกค่ะก็เอามานั่นแหละว่าจะให้ชิมหรืออะไรยังไงเพราะว่า
ค่ะ ติดใจเลยเลยเอา
เข้าใจว่าทำงานหนักๆเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่ เนาะ ถูกอกถูกใจได้ได้กินอิ่มเนี่ยก็จะได้ปลูกผักให้
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่ให้คนอื่นๆได้ทานกันทั่วๆไปนะคะ เนี่ยโอ้โหนี่เป็นงานมอบถ้วยรางวัล
ขอบพระคุณมากค่ะ
มงกุฎค่ะมงกุฎ ขอบคุณมากโอ้ยเฮ้ย
<laughs> เรามาสวีทกันสวนผัก
อ่ะดอกไม้ดอกไม้หน่อยอ๋อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้กันไปก็ให้กันมานะคะอย่างเงี้ยคนมีน้ำใจ น่ารักมากเลย นะคะเราย้ายมุมไปดูที่เพาะเห็ดนะคะ
โอเค ค่ะ